ลาดวันนี้นะคะเรามองน่าจะ trade sideway ในกรอบกว้างนะคะอาจจะคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะวันนี้เราให้กรอบ 1,440 ถึง 1,480 จุดนะคะ sentiment การลงทุนโดยรวมเนี่ยน่าจะเช้านี้น่าจะยังคงถูกกดดันจากการปรับตัวลงของดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะคะประมาณ 380 กว่าจุด จริงๆในระหว่างทาง session ในการเทรดเนี่ยลบลงไปมากกว่านี้นะคะความกังวลใจหลักๆของ ตลาดสหรัฐนะคะก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 นะคะที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ยุติหมดลงนะคะแล้วก็ในส่วนของ การเลือกตั้งวุฒิสมาชิกในรัฐจอร์เจียด้วยนะคะเดี๋ยวขยายความให้ฟังกัน ข้างหลังนะคะเพราะว่ายังเราต้องจับตาต่อสำหรับผลการเลือกตั้งนะคะในส่วนของโควิด -19 ในประเทศนะคะก็มองว่า เราเนี่ยยังมีสถานการณ์ของการแพร่ระบาดค่อนข้างมากนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศล็อกดาวน์จากทางภาครัฐนะคะจะใช้วิธีการในการคุมเข้มมาตรการแทนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งในการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันแล้วก็การปรับกลยุทธ์ของทางภาครัฐนะคะในการรับมือกับการแพร่ระบาดนะคะซึ่งดูเหมือนว่าจะ มียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างมากนะคะถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นอาจจะต้องทำคล้ายๆกับต่างประเทศนะคะที่ในท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องมีการประกาศ national lockdown นะคะอย่างที่เกิดขึ้นที่อังกฤษนะคะที่มีการพบ การติดเชื้อของสายพันธุ์ใหม่ของตัวโควิด -19 จนทำให้ จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย แล้วก็มีการเสียชีวิตเนี่ยมีอัตราการเร่งตัวขึ้นประมาณ 20% นะคะในสัปดาห์ก่อนหน้าทำให้ในท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลอังกฤษเนี่ยก็ประกาศเรื่องของ national lockdown ขึ้นมานะคะเพราะว่ามีความกังวลในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่ มีจำนวนมากคนไข้ที่จะเข้ามาใช้ตัว National Health Service เนี่ยก็อาจจะเต็มกำลังขีดกำลังความสามารถนะคะได้ภายใน 21 วันซึ่งตรงนี้เขาก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ข้างหน้านะคะถ้ามีมากเกินไปตรงนี้ก็อาจจะรับมือไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะคะอย่างของที่ญี่ปุ่นนะคะก็ตอนนี้อาจกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องของการใช้ภาวะฉุกเฉินนะคะในกรุงโตเกียวนะคะเป็นเวลา1เดือนจะเริ่มต้นวันเสาร์นี้นะคะวันที่9มกราคมนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวสถานการณ์โควิด -19 ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศยังคงเป็นที่กังวลเพราะฉะนั้นเรามองว่าน่าจะเป็นตัว cap ตัว upside ของตลาดที่จะดีดตัวขึ้นไปนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งมองเป็นประเด็นย่อยนะคะก็คือเรื่องของการประชุม OPEC Plus นะคะก็ตามต่อให้สำหรับ การประชุมเมื่อวานนี้วันนี้ประชุมต่ออีกวันหนึ่งนะคะเราคิดว่าด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของตัวโควิด -19 เนี่ยก็น่าจะยังคงทำให้ มีการคงการลดกำลังการผลิตไว้ที่เดิมนะคะต่อวันที่ 7.2 ล้านบาร์เรลนะคะอย่างไรก็ตามรอ ตัวผลการประชุมอย่างเป็นทางการในวันนี้ต่ออีกวันหนึ่งนะคะส่วนประเด็นที่ค้างไว้เมื่อตอนต้นนะคะก็คือเรื่องของการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกในรัฐจอร์เจียนะคะวันที่ 5 มกราคมก็คือวันนี้นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงค่อนข้างมากเมื่อวานนี้นะคะก็เพราะว่าคนค่อนข้างมีความกังวลใจว่าถ้าการเลือกตั้งใหม่ในครั้งนี้เนี่ยแล้วมีผลทำให้เดโมแครตได้ชัยชนะไปเนี่ยก็จะเป็นการเอื้อต่อนโยบายของตัวไบเดนนะคะซึ่งนโยบายหลักของไบเดน1อันก็คือเรื่องของการขึ้นภาษีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ favor ตัวตลาดหุ้นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นในเชิง short term เนี่ยอาจจะมีผลในเชิงลบต่อตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็โดน sentiment เข้ามาในภูมิภาคได้แต่ว่าถ้ามองออกไปยาวๆแล้วเนี่ยผลกระทบในเชิงลบที่เกิดขึ้นกับบริษัทจดทะเบียนของสหรัฐก็อาจจะทำให้เป็นแรงกระตุ้นให้มี fund flow ไหลเข้ามาในภูมิภาคมากขึ้นน่าจะเป็นบวกกับตลาดหุ้นในภูมิภาคมากกว่านะคะแล้วก็สะท้อนได้จากตัวการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็บาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะยังเป็นบวกต่อเรื่องของ fund flow นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่เรามองไว้ว่าจะทำให้ตลาดหุ้นไทยในปีนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้ต่อนะคะก็คงต้องอาศัยเรื่องของ flow ของต่างชาติที่มีความต่อเนื่องเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โดยรวมคิดว่าเกิดน่าจะเห็นในระยะสั้นน่าจะเห็นความผันผวนอยู่ในกรอบค่อนข้างกว้างนะคะอะไรที่ต้องติดตามต่อบ้างนะคะก็มองว่าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐนะก็ยังคงต้องตามต่อนะคะในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวmanufacturing PMI นะคะซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย PMI 2 ตัวของ จีนแล้วก็สหภาพยุโรปออกมาทั้ง2ตัวต่ำกว่าของเดือนก่อนหน้านี้แล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะคะวันนี้เนี่ยของสหรัฐนะคะกำลังจะประกาศตามมานะคะถ้าอยู่ในทำนองเดียวกันก็อาจจะเป็นลบเล็กๆเข้ามาสำหรับตลาดนะคะเรื่องของตัว manufacturing PMI นะคะตลาดคาดอยู่ที่ 56.6 นะคะแล้วก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของ ADP ประกาศด้วยนะคะตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 8.8 หมื่นตำแหน่งนะคะโดยรวมแล้วคิดว่าวันนี้ไซด์เวย์ในกรอบกว้างนะคะ 1440 1480 มาดูในส่วนของ Stock Pick of the Day ของเราดีกว่านะคะ2ตัวที่เราเลือกวันนี้นะคะตัวแรกก็คือตัว TVO นะคะตัวนี้เนี่ยเรามองเรื่องของราคาถั่วเหลืองนะคะที่ปรับเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลยนะคะล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 13.46 เหรียญต่อบุชเชลนะคะบวกไป 7% นะคะเทียบกับราคาเฉลี่ยของสัปดาห์ก่อนนะคะที่อยู่แถวๆ 12.58 เหรียญนะคะเป็นสาเหตุจาก demand ที่เพิ่มขึ้นนะคะจากทางฝั่งจีนนะคะกลับมาซื้อมากขึ้นทั้ง บริโภคแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะทำให้สต็อกของสหรัฐเนี่ยต่ำสุดในรอบ7 ปีเลยนะคะในส่วนของ supply เองได้อานิสงส์จากเรื่องของลานีญานะคะที่เกิดขึ้นในอเมริกาใต้นะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อผลผลิตให้น้อยลงกว่าคาดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาถั่วเหลืองก็เลยปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างโดดเด่นนะคะส่วนมาดูในเชิงพื้นฐานของ TVO บ้างนะคะมองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่มีการคาดการณ์ตัวผลประกอบการจะดีต่อเนื่องนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นเด่นในเชิงปันผลที่ นักลงทุนค่อนข้างติดใจกันนะคะในเรื่องของแนวโน้มราคาที่ดีเนี่ย ก็จะหนุนส่วนต่างของราคาที่เพิ่มขึ้นนะคะก็จะส่งผลบวกต่องบใน 4Q ปี 63 แล้วก็จะต่อเนื่องมาถึงใน 1Q 64 นี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวงบเนี่ยค่อนข้าง ให้ภาพที่ดีนะคะแล้วก็เป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนปันผลที่ค่อนข้างสูงนะคะอย่างตามผลประกอบการของปี 63 เนี่ยคาดการณ์ของนักวิเคราะห์เราก็อยู่ที่ 1.7 บาทนะคะต่อหุ้นสำหรับปันผลนะคะยิวก็ 4-5% อัพขึ้นไปนะคะซึ่ง ของงบประมาณของผลประกอบการปี 63 เนี่ยปันผลจ่ายไปแล้วครึ่งปีนะคะ90 สตางค์นะคะก็เหลืออีกประมาณ 80 สตางค์นะคะก็จะเหลือยิวประมาณ 2.3 ก็ไม่น้อยสำหรับงบสำหรับยิวครึ่งปีนะคะส่วนคาดการณ์ของปี 64 นะคะปันผลเนี่ยก็คาดการณ์ประมาณ 2.15 บาทต่อหุ้นนะคะยิวถ้าเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ 34.75 เนี่ยก็ยิวประมาณ 6% ได้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นปันผลเด่นอีกตัวนึงที่น่าสนใจในตลาดนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่ 2 ที่เราแนะนำเข้ามาวันนี้เป็น Pick of the Day นะคะคือตัวชัยโยนะคะตัวนี้เรามองเรื่องของด้วยสถานการณ์นะคะโควิด -19 ระลอกใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะมีผลทำให้สินเชื่อบางส่วนเนี่ยกลับมากลายเป็น NPL นะคะซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสินเชื่อรายย่อยแล้วก็สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะคะซึ่งสินเชื่อทั้ง2กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักของทางชโยนะคะก็น่าจะทำให้เข้าไปซื้อมาบริหารได้นะคะก็จะสามารถซื้อได้ในจำนวนที่มากขึ้นแล้วก็ในราคาที่ถูกลงนะคะเพราะฉะนั้นด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้าง favor ไปในเรื่องของ NPL ที่ชโยจะซื้อเข้ามานะคะบริหารนะคะแล้วก็มี catalyst ระยะสั้นเข้ามานะคะจากการที่ชโยมีการย้ายตลาดนะคะจากที่เคยเทรดใน MAI เนี่ยย้ายมาเทรดในเซ็ตนะคะเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะตรงนี้น่าจะช่วยให้มีสภาพคล่องในการซื้อขายมากขึ้นก็เลยมองว่ามีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะก็ฝากไว้สำหรับหุ้น 2 ตัวนะคะเป็น Pick of the Day ของเรา TVO แล้วก็ชโยค่ะ ส่วน Technical Pick วันนี้ 3 ตัวนะคะฝากเก็งกำไรเรื่องของเทคนิคนะคะมีIIG นะคะ KCE แล้วก็ SPRC ค่ะ
ค่ะก็มีฟู้ดนะคะอัปเดตในเรื่องของตัว อนุญาตไม่อนุญาตให้ทานอาหารในร้านได้นะคะก็ สรุปคำสั่งสุดท้ายเลยนะคะก็คือนายกออกมาเลื่อนนะคะเป็นจากเดิมเนี่ยที่ทางกทมออกมาพูดว่าจะให้งดทานที่ร้านตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเนี่ยทางนายกออกมาเลื่อนเป็นว่าตั้งแต่ 3 ทุ่มซึ่ง 3 ทุ่มเนี่ยก็ตามเวลาห้างปิดพอดีนะคะถามว่าผลกระทบจะเยอะไหมโดยภาพรวมๆของกลุ่มอาหารเนี่ยต้องบอกว่ามีบ้างนะคะแต่ว่าประกาศล่าสุดเนี่ยจะยิ่งลดผลกระทบลงนะคะเนื่องจากว่าถ้าไปดูจากงบในไตรมาส 2 ของปี 63 เนี่ยคือปิดห้างไปประมาณปิดร้านไปประมาณเดือนเศษๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีผลขาดทุนกันนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ปิดห้างแล้วยังการ ทานอาหารได้ที่ร้านได้ปกติแต่ว่าก็ระยะห่างก็เหมือนเดิมนะคะตรงนี้เนี่ยมองว่าคงไม่มีผลขาดทุนอย่างรอบแรกนะคะก็คงแนะนำลงทุนปกติสำหรับส่วนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าผลตัวที่คำสั่งที่ออกมาเนี่ยไม่ได้แย่กว่าที่คาดไว้นะคะ อีกข้อหนึ่งอีกรายงานต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของธุรกิจเกษตรนะคะก็คือตัวยางนะคะก็ล่าสุดเนี่ยที่ทางสหรัฐเนี่ยประกาศเรื่อง AD ยางซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางฝ่ายก็มีพูดไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตั้งแต่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเองเนี่ยก็มีการประกาศอัตราภาษี AD ในการนำเข้ายางล้อนะคะสำหรับรถยนต์นั่งแล้วก็รถบรรทุกขนาดเล็กนะคะจาก 4 ประเทศผู้ส่งออกหลักนะคะก็มีเวียดนามเกาหลีใต้ไต้หวันแล้วก็ไทยนะคะซึ่งอัตราภาษีที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าหากมาดูเฉพาะรายประเทศเนี่ยพบว่าไทยเนี่ย อัตราภาษีประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 16.66 นะคะขณะที่ไต้หวันเนี่ยอยู่ที่ 88.82 เวียดนามเนี่ยอยู่ที่ คืออัตราประเทศเนี่ยอยู่ที่ 22.3 นะคะเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ที่ 27.81 นะคะจะมองว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะคะหากเทียบกับประเทศคู่แข่งที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเนื่องจากว่าไทยเนี่ยเป็นตลาดส่งออกเป็น ผู้ส่งออกรายใหญ่ในสหรัฐนะคะซึ่งมาดูจากตัวเลขข้อมูลของตั้งแต่ปี 60 ถึง 62 เนี่ยพบว่าไทยเนี่ยส่งสหรัฐเนี่ยมีการนำเข้าอยู่ประมาณสัก 4,000 ล้านเหรียญนะคะนำเข้าจากไทยเนี่ยประมาณเกือบ 2,000 ล้านเหรียญนะคะ ผลกระทบกับผู้ประกอบการนะคะจากภาษีใหม่เนี่ยทั้ง NER และ STA เนี่ย จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยพบว่าลูกค้าหลักของ NER เนี่ยอย่างหลิงหลงซึ่งหลิงหลงเนี่ยต้องบอกว่าเป็น1ใน2ของบริษัทที่ถูกคิดภาษีนะคะซึ่งคิดภาษีสูงสุดของหลิงหลงเนี่ยคือ 22.21 นะคะบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีสัดส่วนรายได้ 9-11% ของยอดขายของ NER นะคะขณะที่ศรีตรังเนี่ยถ้าคิดเฉพาะยางอย่างเดียวนะคะเมื่อวานที่บอกไปเนี่ยว่า 17% ที่ไปสหรัฐเนี่ยก็คือรวมถึงมือยางด้วยนะคะแต่หากคิดเฉพาะยางเนี่ยคิดประมาณ volume เองนะคะคือปริมาณการขายอยู่เพียง 4% ในตลาดดังกล่าวนะคะผลกระทบกับศรีตรังเนี่ยอาจจะจำกัดมากกว่านะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือที่อย่างที่บอกก็คืออัตราภาษีของไทยเนี่ยถ้าเทียบกับ4ประเทศผู้ส่งออกหลักเนี่ยเราต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 16.66% นะคะก็มีความได้เปรียบในแง่ของผู้ส่งออกรายอื่นเนี่ย หรือก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการย้ายคำสั่งซื้อมาไทยแทนนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยซึ่งในปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้จำหน่ายยางล้อในสหรัฐเนี่ยก็มีการปรับราคาขายขึ้นนะคะประมาณสัก 5% เพื่อรองรับผลกระทบดังกล่าวนี้แล้วนะคะสำหรับกลุ่มยางเนี่ยทางฝ่ายลงทุนปกตินะคะเรื่อง STA เป็น top pick นะคะมองเรื่องผลกระทบจำกัดกว่านะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มองในเรื่องของศรีตรังก็คือในเรื่องของราคายางที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยน่าจะได้ผลบวกทั้งในเรื่องของกำไรที่ดีรวมถึงกำไรจาก STGT นะคะที่ยังดีต่อเนื่องนะคะ ราคาพื้นฐานศรีตรังเนี่ยคือ32นะคะส่วน NER เนี่ยอยู่ที่ 4.60 บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันด้วยตัวสปานะคะก็แจ้งหยุดให้บริการสาขาในกรุงเทพนะคะจำนวน36สาขานะคะแล้วก็เมืองพัทยาอีก4สาขานะคะซึ่งรวมเป็น40สาขานะคะเป็นการชั่วคราวนะคะตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดนะคะของรัฐบาลนะคะซึ่งนับตั้งแต่วันที่2มกราคมปี64เป็นต้นไปนะคะจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งมองว่าอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจนะคะหรือว่าการเลื่อน เปิดประเทศออกไปนะคะทางนี้ทำให้ในช่วงต้นปีนี้เองนะคะก็ทำให้สปาเปิดสาขาให้บริการอยู่ที่เพียง9สาขานะคะอยู่ที่หัวหินนะคะแล้วก็สาขาในภูเก็ตแล้วก็ตรังนะคะจากไตรมาส 4 ของปี 63 นะคะที่เปิดให้บริการอยู่ที่49 สาขานะคะจากในประเทศทั้งหมด 60 สาขานะคะซึ่งคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 82% นะคะในไตรมาส 4 ทั้งนี้มองว่ายังคงต้องแบกรับในตัวของ Fixed Cost นะคะเช่นค่าเสื่อมค่าเช่าแล้วก็ค่าพนักงานบางส่วนนะคะเป็นสัดส่วนที่สูงนะคะส่งผลให้แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสของปี 64 ของสปานะคะน่าจะแย่กว่าที่เคยคาดไว้นะคะจากเดิมคาดปี 64 นะคะสปาจะมีกำไรอยู่ที่54ล้านบาทคาดจะพลิกเป็นขาดทุนสุทธินะคะอยู่ที่78ล้านบาทนะคะทำให้ราคาหุ้นปัจจุบันนะคะทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำลงเป็นขายนะคะราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ 6.80 บาทค่ะ
ค่ะมาต่อที่จูบิลี่นะคะก็จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่นะคะก็คาดกดดันบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยนะคะจากความกังวลในการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะคะก็อาจจะส่งผลต่อผลดำเนินงานของจูบิลี่ได้นะคะจากการที่สาขาของร้านนะคะเกือบทั้งหมดก็ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะถึงแม้จูบิลี่เองจะได้รับผลกระทบข้างต้นนะคะแต่ทางฝ่ายมองว่าการที่บริษัทเนี่ย สามารถ จะปรับกลยุทธ์การขายได้นะคะเหมือนครั้งก่อนที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ได้หันมาเน้นทางออนไลน์มากขึ้นนะคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนยอดขายทางออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 7% นะคะจากสิ้นปี 62 เองเนี่ย ไม่มีนัยยะจาก การช่องทางดังกล่าวนะคะแล้วก็ ยอดขายจากช่องทางออนไลน์เนี่ยเมื่อสิ้นปี 63เนี่ยก็ถือว่าได้เข้ามาชดเชยยอดขายบางส่วนนะคะที่มีมาตรการปิดสาขาไปนะคะขณะที่การควบคุมต้นทุนเนี่ยทางบริษัทก็ยังคงทำได้อย่างเข้มงวดนะคะก็ เพื่อรักษาในส่วนของ gross margin ไม่ต่ำกว่า 45% นะคะซึ่ง 9 เดือนที่ผ่านมาก็ทำได้ดีนะคะยังอยู่ที่ 48.6% ค่ะ ถึงแม้สถานการณ์โควิดรอบใหม่นะคะจะยังคาดเดาไม่ได้นะคะว่าจะจบเมื่อไหร่แล้วก็จะมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นอย่างไรนะคะซึ่งก็ยังคงต้องติดตามต่อนะคะแต่ทางฝ่ายก็มองว่าจูบิลี่เนี่ย จะได้รับผลกระทบที่จำกัดนะคะหลังเคยพิสูจน์ผลงานนะคะได้เห็นแล้วในช่วงของ 2Q63 นะคะที่กำไรก็ลดลงไม่มากจากการปรับกลยุทธ์การขายแล้วก็ ฝีมือของทางด้านผู้บริหารเองนะคะ โดยทางฝ่ายนะคะก็ปรับราคาพื้นฐานนะคะก็ขึ้นเป็น 23.80 บาทนะคะแล้วก็เพิ่มคำแนะนำเป็นทยอยซื้อค่ะ
ต่อที่ BBL นะครับทางฝ่ายนะครับคาดว่า BBL นะครับจะมีกำไรไตรมาส 4 นะครับปี 63 นะครับที่ 5,500 ล้านนะครับ ลดลงถึง 31.3% นะครับเนื่องจากรายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็กำไรจากเงินลงทุนลดลงนะครับถึงแม้ว่าไตรมาสนี้การตั้งสำรองจะลดลงมากเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสเดียวกันปีก่อนก็ตามนะครับ แต่คาดว่ากำไรไตรมาสนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ 18.94% Q1Q นะครับเนื่องจากไตรมาสก่อนนะครับมีค่าใช้จ่ายการควบรวมกัน กับ Permata นะครับจำนวนมากนะครับทำให้กำไรลดน้อยลง สำหรับกำไรปี 63 นะครับทางฝ่ายคาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่ 20,300 ล้านนะครับลดลง 43.4% year on year นะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับ แล้วก็โควิด -19 ซึ่งทำให้รายได้ดอกเบี้ยลดลงจากการพักชำระหนี้นะครับและการตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้นมาก คาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวที่ดีนะครับของกำไรในปี 64 นะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่ 39,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 93.2% year on year จากการตั้งสำรองที่คาดว่าจะลดลงมากนะครับหลังจากตั้งสำรองจำนวนมากไปแล้วในไตรมาส 2 ปี 63 นะ คาดว่ารายได้จาก Permata จะเข้ามาเต็มปีนะครับ โดยคงราคาพื้นฐานไว้ที่ 131 บาท แล้วก็ยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับ BBL
ครับต่อในส่วนของทองคำนะครับ ในฝั่งของทองคำเนี่ย <coughs> ถ้าเรามาดูนะครับตอนนี้ก็ทองคำจะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยยังคงหนาแน่นในฝั่งขึ้นอยู่นะฮะยังเห็นว่าทองคำตอนนี้ยังคงปรับตัวขึ้นแล้วล่าสุดเนี่ยขึ้นมาประมาณ 2% กว่านะครับในเมื่อวานนี้นะครับก็ใกล้จะทดสอบแนวต้านอีกรอบนึงนะครับ1950อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตัวทองคำเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ปัจจัยบวกเนี่ยค่อนข้างเข้ามาเยอะนะฮะถามว่าตอนนี้ซื้อยังทันไหมนะครับก็เรายังคงมองนะครับว่าทองคำเนี่ยยังคงขึ้นต่อได้นะครับในช่วงระยะสั้นนี้นะครับปัจจัยหนุนเนี่ยก็ยังคงหนีไม่พ้นในเรื่องของตัวโควิด -19 นะครับเป็นปัจจัยแรกเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับทางฝั่งของทั้งอังกฤษและทางญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นสัญญาณหนึ่งครับว่าทั้งประเทศหลักๆเนี่ยทั้งทางฝั่งยุโรปนะครับและรวมถึงอังกฤษแล้วก็ทางฝั่งของประเทศหลักของทางเอเชียอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็เตรียมกลับมาใช้ล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งตัวประเด็นนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่หนุนในส่วนของตัวทองคำ นะครับส่วนประเด็นที่2นะครับจะเป็นในเรื่องของตัวการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับที่พี่อาจได้พูดไปในช่วงต้นนะครับว่า ถ้าเกิดออกมาในเชิงของ Blue Wave นะครับหรือว่าทางฝั่งของเดโมแครตเนี่ยได้ครองเสียงข้างมากทั้งสภาล่างและสภาสูงเนี่ยก็เป็นความคาดหวังครับที่ว่าทางคุณโจไบเดนเนี่ยจะผลักดันตัวมาตรการกระตุ้นในอนาคตเนี่ยที่จะออกมาได้นะครับอย่างง่ายดายกว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของทาง gridlock นะครับหรือว่าทางทั้งสองฝั่งไม่ได้ครองเสียงข้างมากนะครับซึ่งถ้าเกิดทางฝั่งเดโมแครตออกมาชนะในรัฐจอร์เจียเนี่ยก็อาจจะทำส่งผลให้ตอนนี้นักลงทุนนะครับคาดหวังว่าอนาคตเนี่ยจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามา ได้มากขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นผลบวกต่อทองคำนะครับประเด็นที่3เป็นการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว SPDR นะครับเมื่อวานนี้ที่ผมได้บอกว่าตัวแรงซื้อของทาง SPDR นะครับได้เข้ามาสะสมในส่วนหนึ่งแล้วในส่วนของช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับมีแรงซื้อเข้ามาประมาณ17 ตัน นะครับก็เป็นสัญญาณหนึ่งครับที่ค่อนข้างชัดเจน confirm ว่าทองคำในระยะสั้นเนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ โดยกรอบวันนี้นะครับเรายังคงมองว่าทองคำเนี่ยยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบตัวแนวต้านที่ 1950 ได้นะครับสำหรับตัว spot gold นะครับทีนี้ถ้ามาดูในฝั่งของตัวฟิวเจอร์บ้างนะครับตัว spread ระหว่าง spot กับตัว GOH 21เนี่ยอยู่ประมาณ 10 เหรียญนะครับขยายมากว้างประมาณ 10 เหรียญซึ่งในกรอบของ Day Trade นะครับเราแนะนำเป็น Trading Long นะครับในกรอบ 1940 ถึง 1960 นะครับเป็นกรอบ Day Trade นะครับเป็น long ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะถือยาวนะครับหรือว่าอยากจะเปิดเป็น trend trade บ้างเนี่ยเราแนะนำให้รอเปิดสถานะ long ครับที่ 1945สำหรับตัว Futures นะครับ ตั้งเป้า Take Profit ที่ 1970 นะครับ Stop Loss เมื่อราคาลงต่ำกว่า 1935 นะครับผม สำหรับมุมมองตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงคำถามนะครับถ้ามีคำถามสามารถส่งมาได้ตอนนี้เลยครับ